ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปนานนะคะ พอดีว่าวันนี้ปอกำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้เอารถนะคะ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นะอยู่อู่ถาวรนะคะ มีใครดูอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปนาน ไปเอารั้วออกจากปะมาแล้ว อืม ตอนนี้ ฟันเหลืองมากเลยอ่ะ พอแบบจัดฟันนานๆนะคะ น้องเมย์มาแล้ว ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่กรุงเทพนะคะ ก็ที่สารคามวันนี้ก็ฝนตกนะ ฝนตกหนักเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ อู่นะคะ เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คิดถึงกันไหมเอ่ย สวัสดีค่ะพี่ไก่ มันเป็นมืดมืด ใครเอ่ยคุณชลดาหนักแปดสิบหก น้องฟิวฟิวมาแล้ว พอดีหายหน้าหายตานะคะ ไปจากอ่าโซเชียลประมาณ สามสี่ วันนะ เพราะว่าปอไปเคลียร์นะคะ เคลียร์เอ่อพาแม่นะคะ ไปซื้อของก่อน เพราะว่าปอจะไปกรุงเทพนานเจ็ด เจ็ดวันนะคะ คือหนึ่งสัปดาห์นะ แล้วก็ตอนนี้ก็เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ อยู่แล้วก็ เดี๋ยวรอเดินทางนะ ฝนก็ตก เดี๋ยวคนเข้ามาเยอะๆนะคะ เดี๋ยว อ่า ปอมีเกมให้เล่นนะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า คือต้องชี้แจงก่อนเลยนะคะ ว่าปอเนี่ยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งปอเป็นแบบ แบบผอมมาก่อน คือเมื่อก่อนนี้น้ำหนักปออยู่ที่ สี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าคราวนี้ เอ่อ ทำ คือเราเป็นไทรอยด์อ่ะ มันก็เลยลดเหลือ สามสิบแปด กิโลกรัมนะคะ คือลดลง สี่ กิโล รู้สึกจะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วปอสูง หนึ่งร้อยหกสิบ อะค่ะ แล้วคราวนี้มันทำให้ผอมมาก คือผอมเหลือแต่ก้างเลยนะคะ แล้วคราวนี้ ก็ได้รักษา รักษาตัวเองมานานพอสมควรนะคะ ก็เป็นปีสอง สองสามปีได้นะคะ ตั้งแต่คุณพ่อเสียไป แล้วคราวนี้เรามากินยาเหมือนเรากินยาถูกอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวเราเองอะค่ะอ้วนขึ้นคราวนี้พออ้วนขึ้นอ่ะมันมันไม่ใช่กลับมาสี่สิบสองหรือสี่สิบสามเท่าเท่าเมื่อก่อนแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันน้ำหนักทะยานขึ้นมาที่สี่สิบแปดกิโลกรัมนะคะตอนนี้ปอหนักสี่สิบแปดนะ ดูตัวเล็กแต่ว่าปอมีส่วนเกินก็คือปอลงพุง ลงพุงเลย แล้วคราวนี้มันก็เลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ปอต้องไปเฟ้นหา ขอบคุณมากนะคะทำให้แบบว่าปอต้องไปเฟ้นหาอะไรก็ได้ที่เรากินได้แล้วมันทำให้เหมือนเซลลูไลท์เราลดถ้ามีช่วงนึงคนติดตามปอจะรู้ว่าปอเนี่ยเออเข้าฟิตเนสเพราะว่าปอต้องการเปลี่ยนจากไขมันส่วนเกินที่พุง เนี่ยที่ลงพุงเนี่ยเป็นซิกแพคซึ่งมันยากมากๆเลยนึกออกไหมคะเพราะว่าผู้หญิงอะความอดทนมันน้อยมากจริงๆนะในการแบบว่าจะมาแบบดูแลรักษาตัวเองหรือว่าจะมาแบบว่าทำให้ตัวเองแบบผอมลงมันจะไม่เหมือนผู้ชายเลยคือผู้ชายอะเวลาหนักเขาก็จะเล่นเล่นได้แบบเล่นน้ำหนักเยอะได้หรือว่าความอดทนเขาจะเยอะกว่าเราซึ่งตัวปอเองแล้วเนี่ย คือความอดทนน้อยมากๆเลยนะคะให้พูดเลยว่าใครที่ไปเล่นฟิตเนสกับปอหรือว่าที่อยู่ฟิตเนสอะที่เจอปอจะรู้ว่าแบบนิดหน่อยนิดหน่อยคือเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้จนมาพบตัวช่วยอันหนึ่ง คือมาพบมาพบตัวช่วยแล้วแล้วมาพบตัวช่วยที่ คุณหมอไม่สั่งห้ามปอก็คือว่าปกติปอเป็นไทรอยด์เป็นพิษปอจะกินกลูต้าไม่ได้ปอจะบอกทุกคนเสมอว่าปอกินกลูต้าไม่ได้เลยยาลดความอ้วนปอก็กินไม่ได้เลยนะคะแล้วคอลลาเจนนี่ก็กินได้เฉพาะคอลลาเจนบริสุทธิ์ก็คือคอลลาเจน pure เท่านั้นก็เลยมาพบตัวช่วยอันหนึ่งซึ่งกินมาแล้วได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์น้ำหนักปอลงอยู่ที่สองกิโลตอนนี้ปอหนักประมาณสี่สิบหกนะคะจากสี่สิบแปดคือปอถ่ายรูปไว้ด้วยตอนที่ปออ้วนๆลงพุงเดี๋ยวปอจะเอาให้ดูเพราะเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่า ไม่เคยเห็นปอเพาะไม่เคยเห็นปออ้วนเลยไม่ใช่นะคะถ้าคนที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันจะรู้ดีว่าปอลงพุงหนักมากๆเลยนะแล้วคราวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวนะใครที่เข้ามาเล่นเกมกับปอต้องบอกก่อนนะว่าต้องเข้าไปกดไลค์เพจก่อนไม่งั้นปอไม่แจกนะบอกไว้ก่อน เนี่ยปอมาเจอตัวเนี้ย บอกก่อนว่ากินจริง ไฮไลท์นะคะอันนี้ไฮไลท์อันนี้ super thin นะคะให้ดูก่อน วิธีกินอ่ะอันนี้มันจะมีอย่างละสามสิบเม็ดเดี๋ยวปอจะกินให้ดูเลยถ้าไม่มีใครเชื่อปอเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าแบบเฮ้ยพี่ปอแบบมาแบบมโนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะอันนี้ก็คือสารสกัดจากผักและผลไม้นะคะตัวนี้คือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะตัวนี้กินก่อนอาหารเช้านะคะครึ่งชั่วโมงใครตื่นสายก็กินได้นะอันนี้คือกินก่อนอาหารเช้าแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ทานอาหารได้ปกติซึ่งเวลากินลงไปแล้วความรู้สึกของปอนะหนึ่งมันไม่มึนมันไม่งงมันไม่เหนื่อยคือปอทำงานหนักใครๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าปอแบบ ขายสบู่อ่ะปอต้องอยู่กับลูกค้าปอต้องอยู่กับลังสบู่ปอต้องแพ็คของคือปอทำกันเองกับกุ้งสองคนเนาะก็จะรู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้ต้องทำงานหนักเราจะกินตัวอื่นไม่ได้เลยนะคะยาที่ทำให้แบบว่าใจสั่นอะไรเงี้ยจะกินไม่ได้แต่ตัวเนี้ยคือปอทานตอนเช้าก่อนทานอาหารนะคะแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วมันทำให้ปอแบบไม่เหนื่อยอ่ะมันแปลกไงคือปกติเราเคยก็เคยกินนะไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยกินก็เคยกินตัวอื่นมาก็มันจะเหนื่อยใจมันจะสั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยคือไม่เหนื่อยใจไม่สั่นแล้วก็มันจะทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกอยากอาหารแต่มันจะทำให้เราแบบกินได้อะค่ะไม่ใช่บอกว่าไม่หิวเลยนะแต่ว่าก็กินได้แต่ว่ากินน้อยลงกินน้อยลงแล้วก็กินน้ำเยอะขึ้นแล้วพอเรากินน้ำเปล่าได้เยอะผิวแล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยนะคะแล้วตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะคะคือเป็นแพ็กเกจคู่กันอันนี้คือทานก่อนนอนเป็นตัวดีท็อกคือปกติเนี่ยเรากินกินยาลดความอ้วนเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ยาลดความอ้วนนึกออกไหมถ้าเป็นของอันอื่นนะแต่ไอตัวเนี้ยมันจะมีดีท็อกตัวนี้เข้ามาด้วยคือมีดีท็อกเข้ามาแล้วมันดียังไงก็คือมันล้างไส้ล้างสารพิษทุกอย่างออกจากตัวเราหมดเลยนะคะดีท็อกตัวนี้นะก็คือว่าไอที่เราไปกินมาอ่าพวกยาต่างๆอาจจะมีแบบตกค้างในลำไส้อะไรอย่างนี้มันก็จะออกมานะคะเป็นตัวดีท็อกคือก็จะทำให้เราแบบระบายขึ้นระบายดีขึ้นแต่ไม่ใช่แบบขี้แตกขี้แตนนะคือแบบว่าขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอนะคะตามตามการแพทย์แบบตามแนะนำของแพทย์เลยนะก็คือต้องขับถ่ายเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือขับถ่ายดีใครที่ท้องผูกปอแนะนำเลยนะคะว่าคุณซื้อไปทานได้มันไม่ได้แบบว่าเป็นยาแบบอุ้ยลดแบบห่วมห้ามห่วมห้ามห่วมห้ามมันไม่ใช่นะคะแต่อันเนี้ยปอทานมาทานมาหนึ่งสัปดาห์ปอลดลงสองกิโลอย่าลืมว่าปอเป็นคนธาตุอ่อนก็คือว่าธาตุอ่อนมันลดเร็วแต่คราวนี้ใครที่พอใครที่อ้วนมากๆเลยเป็นร้อยโลบอกว่าพี่ปอหนูกินอะไรก็กินมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะพี่มันไม่ได้แบบว่าจะลดตรงไหนเลยแถมมาแบบโยโย่มี yoyo effect อะปอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันเนี้ยถ้าคุณไม่ได้ทานอ่ะคุณพลาดมากพลาดมากๆเลยเพราะว่าถ้าคุณหนักร้อยโลอ่ะปอกล้าการันตีเลยว่าคุณน่ะน้ำหนักลงร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะเดี๋ยวจากคลิปนี้ต่อไปอ่ะปออาจจะเฟ้นหาผู้โชคดีนะคะที่ใครอ่ะอ้วนๆนะคะหรือว่าทานอะไรก็ไม่ลดเดี๋ยวปอจะมาช่วยคุณลดหุ่นนะคะเดี๋ยวอันนี้จะบอกก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูหุ่นคือตอนนี้น่ะสี่สิบหกอันนี้คือหุ่น อย่างนี้คือหุ่นปอนะคะ คือต้องเข้าใจนะว่าปอลงพุงแล้วค่ะเนี้ยปอต้องเอาพุงออกให้ได้มากที่สุดเพราะปอจะมี plan จะไปทำหน้าอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีหน้าอกสามเต้าไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เราต้องมีหน้าอกแค่สองเต้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดพุงออกก่อนเห็นไหมอันนี้ กติกาอามาฟังดีๆดีกว่าตัวนี้นะคะ วันนี้ขอแจกหนึ่งรางวัลก่อนนะคะสำหรับอ่าคนที่นำรูปตัวเองนะคะที่อ้วนที่สุด อ้วนที่สุดย้ำนะคะรูปตัวเองที่อ้วนที่สุดมาเม้นนะคะใต้อ่าวิดีโอเผยแพร่ภาพสดตัวนี้นะคะพร้อมกับติดแฮชแท็กว่า Hilightslim Thailand นะคะ ก็ติดแฮชแท็กไปนะคะแล้วก็บอกว่า Hilightslim Thailand นะคะเอารูปตัวเองที่คิดว่าอ้วนที่สุดเลยนะคะในชีวิตก็คือแบบหนักร้อยหนักแปดสิบหนักเก้าสิบคุณประโคมเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวปอจะ run นะคะ run โดยใช้การ random นะคะเลขประกาศผู้โชคดีเย็นนี้นะคะเวลาสี่ทุ่มนะคะหมดเขตส่งรูปนะคะหรือว่าหมดเขตอ่ะนำรูปนะคะมาเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ อันนี้นะไฮไลท์ซูเปอร์ตินเดี๋ยวปอจะกินให้ดูในคลิปหน้าเลยเพราะว่าตัวนี้มันทำให้คุณ คือมันทำให้คุณขับขับถ่ายดีทำให้คุณอ่าทานอาหารได้น้อยลงแล้วก็ดักจับไขมันส่วนเกินของคุณนะคะย้ำนะคะดักจับไขมันส่วนเกินเพราะว่าปอเนี่ย ค่อนข้างจะมีไขมันส่วนเกินสูงมากผอมแต่ลงพุงอ่ะมันน่าเกลียดมากเลยนะคะมันต้องเอาไขมันส่วนเกินของเราออกเยอะๆก่อนเนาะสำหรับตัวนี้ อ่ะแล้วคราวนี้บางคนบอกพี่คะวันนี้แจกหนึ่งรางวัลแล้ววันไหนแจกอีกคะปอจะแจกติดต่อกันนะคะสามรางวัลเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปรึกษากับทีมงานนะคะว่าจะอ่า เฟ้นหาผู้โชคดีมาร่วมลดหุ่นกับไฮไลท์ซุปเปอร์ตินหรือเปล่านะตัวนี้นะ กติกานะคะทำให้ครบนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามปอแล้วก็กดติดตามเฟซพี่ยุ้ยนะคะยุ้ยซ่านะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจนะคะไฮไลท์ซุปเปอร์ตินนะเพราะว่าเขาอะดีจริงคือปอลดจริงจนปอไปบอกเขาว่าพี่คะหนูขอแบบหนูขอไปไลฟ์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูก็อยากแบบว่าให้คนที่แบบว่าเป็นคนที่ติดตามหนูจริงๆเขาได้แบบว่ามีหุ่นดีเพราะว่าผิวดีไม่พอหุ่นมันก็ต้องมาใช่ไหมหน้าเราแต่งได้นะคะตัวนี้ มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทฟรีๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะนำรูปที่ตัวเองอ่ะคิดว่าอ้วนที่สุดนะคะหนึ่งรูปนะคะพร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะว่า Hilightslim Thailand เดี๋ยวปอจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูใต้คลิปนี้นะคะ โอเค หมดเขตสี่ทุ่มนี้นะเคยอ้วนสุดห้าสิบหกแต่ไม่ โอเคเมื่อกี้มีสายเข้านะคะ อันนี้ คือเขามีถูกต้องทุกอย่างนะคะใครที่เขาเรียกว่าอะไรอะใครที่แบบว่าคิดว่าแบบ จะกลัวไม่ต้องกลัวนะคะเลขที่อย.มีหมด ปลอดภัยนะคะตัวนี้นะคะนำออกต่างประเทศด้วยนะปลืมบอก โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวมาคัดเลือกกันวันนี้ตอนสี่ทุ่มนะว่าใครอยากจะได้ไปนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งรางวัลก่อนนะอีกสองรางวัลตามมาติดๆนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามปอแล้วก็พี่ยุ้ยไว้นะคะแล้วก็กดติดตามเพจไว้นะคะเพราะว่าในเพจนะเขาก็มีแจกนะจ๊ะก็จะบอกไว้ก่อน แต่จะกินโชว์เลยเย็นนี้เพราะเดี๋ยวบอกว่ามันโน โอเคไปแล้วบ๊ายบาย